สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเรียนภาษาไทยง่ายๆไปกับครูเรอุไรรัตน์สุภาษิตกันค่ะ เด็กๆคะวันนี้อากาศร้อนมากเลย คุณครูก็เลยใส่หมวกมาด้วย เด็กๆคำว่าหมวก อยู่ในคำอะไรของภาษาไทยคะ อ่าอยู่ในอักษรนำเก่งมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง อักษรนำ ครูขอใส่หมวกก่อนอากาศร้อนมากค่ะเด็กๆ มาดูนะคะว่าอักษรนำคืออะไร อักษรนำนะคะก็คือพยัญชนะสองตัวนะคะ ร่วมอยู่ในสระ ตัวเดียวกัน บางคำก็ออกเสียงร่วมกัน เช่น เด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เช่นคำว่า หมอ หมา อยู่ ยา และบางคำ นะคะ เด็กๆ พยัญชนะตัวแรกของคำจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง แล้วก็พยัญชนะตัวหลังจะอ่านออกเสียงตามสระที่ประสม เช่นคำว่า ขนม ตลาด อร่อย ฉลาด ผลิต เตลิด อ่า เป็นไง เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง เรามาดูอักษรนำนะคะ จะมีวิธีการออกเสียงขึ้นอยู่กับพยัญชนะตัวหน้าแล้วก็ตัวหลัง มีสองลักษณะก็คือ หนึ่ง อ่านออกเสียงพยางค์ตัวเดียว สอง อ่านออกเสียงสองพยางค์เด็กๆคะคุณครู เคยร้องเพลงว่าอักษรนำนั้นมีสองอย่าง พวกหนึ่งพยางค์และพวกสองพยางค์อ่าไม่ยากเลย มาดูอย่างแรกกันเลย อ่านออกเสียงพยางค์เดียว อักษรนำที่อ่านออกเสียงพยางค์เดียวได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง ออ่าง จะนำเฉพาะยอยักษ์เท่านั้น ซึ่งจะมีแค่สี่คำ ก็คือคำว่า ยา อยู่ อย่าง แล้วก็อยาก สี่คำเท่านั้นค่ะเด็กๆ ต่อไปตัวหอหีบจะนำอักษรตามเดียว ซึ่งอักษรตามเดียวมีตัวอะไรบ้างก็ได้แก่งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬาและก็ลอลิง ซึ่งเทคนิคการท่องจำก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก แต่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 จะไม่ออกเสียง จะไม่นำนอนเนนและก็ลอจุฬา มาดูกัน ตัวหอหีบนำงองู เช่นคำว่า งอก โอ้นักเรียนผมครูนี่เริ่มงอกแล้ว แต่ตามจริงยังไม่งอกนะ เป็นตัวอย่างเฉยๆ หงาย หงอน อ่า นักเรียนสังเกตไก่ไหมคะ นักเรียนบนหัวของไก่จะมีหงอน ครูยกตัวอย่างให้ฟังกันเฉยๆนะคะ หงอน เอ่อ มีดอกหงอนไก่ด้วย นักเรียนลองไปสืบค้นกันดูนะ ต่อไป หอหีบนำยอหญิง เช่นคำว่า ย่า หญิงใหญ่ นะ ไม่ยากเลย ต่อไปค่ะ หอหีบนำนอหนู เช่นคำว่า นะ นี้ ไหน หอหีบนำยอยักษ์ เช่น ยา ยก หยุด ต่อไปนะคะ หอหีบนำรอเรือ เช่นคำว่า หรูหรา คำว่า หรือ ต่อไปค่ะ หอหีบนำวอแหวน เช่น หวี หวาด ไหว หอหีบนำมอม้า เช่น หมี หมึก ไหม หมีแพนด้าน่ารักมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปหอหีบนำลอลิง เช่นคำว่าหล่อ ผู้ชายคนนั้นหล่อจังเลย อ่า หลงไหล หล่อจนน่าหลงไหลเลยค่ะเด็กๆ ต่อไป <laughs> อ่านออกเสียงสองพยางค์ เมื่อกี้อ่านออกเสียงหนึ่งพยางค์ เรามาดูอ่านออกเสียงสองพยางค์ลักษณะเป็นอย่างไร อ่านออกเสียงสองพยางค์นะคะ ก็คือหนึ่งอักษรสูงจะนำอักษรต่ำเดียว อักษรสูงมีตัวอะไรบ้าง ก็ได้แก่ขอไข่ ชอชิง ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ สอสลา นำอักษรต่ำเดียวก็คืององู นอหนู มอม้ายอยักษ์ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวน แล้วก็เสียงของพยางค์ที่สองนะคะ เด็กๆจะเปลี่ยนไปตามอักษรที่เป็นตัวนำ อ่า เช่นคำว่า ขนม ฉลาด สง่า เป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปอักษรกลาง ได้แก่จอจาน ตอเต่า ออ่าง ซึ่งจะนำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวยกตัวอย่างไปแล้วนะ เสียงของพยางค์ที่สองจะเปลี่ยนไป เอ๊ะ ทำไมถึงเปลี่ยนไป เพราะว่าตามอักษรที่เป็นตัวนำ เช่นคำว่ากนก เราไม่อ่านเป็นกนกนะ <laughs> ปลัด อร่อย จรวด เวลาอ่านออกเสียงจะมีเสียงหอนำด้วย เพื่อทบทวนความเข้าใจนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดกิจกรรมที่ท้าทายมาให้นักเรียนได้ทำกันง่ายๆเลย ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำที่มีอักษรนำจำนวนสิบคำ พร้อมคำอ่านลงในสมุดวิชาภาษาไทย โอเคค่ะ สำหรับเรื่องอักษรนำที่คุณครูได้นำเสนอไปในวันนี้ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้กันอย่างเต็มที่นะคะ ชั่วโมงหน้าคุณครูมีเรื่องอะไรที่จะมาสอนเด็กๆ อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย